โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะครับผมทุกคนวันนี้ก็อยู่กันที่ ไอ ดี Super Master แปดสิบหก ตัวร้ายของ KORNSUS นะ แล้วในวันนี้ผมก็จะมาทำการแจ้งเกิดให้กับ ไอ ดี ตัวร้ายของเรานั่นเองนะผมทุกคนก็คือในตอนนี้ผมได้ทำการเตรียม Ruby มาทั้งหมด หนึ่งแสนหนึ่งพันหกร้อย Ruby นะครับผมทุกคนเพื่อที่จะมาทำการเปิดกาชาร่าเรนเจอร์ตัวนี้นะครับผมทุกคนก็เป็นทางด้านแซลลี่พิชเชอร์นะแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย หนึ่งแสนหนึ่งพัน กว่า Ruby เนี่ยมันไม่มีตู้กาชาตู้ไหนที่เราจะพิชิตไม่ได้นะครับผมทุกคนแต่ว่าผมเนี่ยนะขอตั้งงบไว้เพียงแค่ สองพันหนึ่งร้อย Ruby ในการได้ Ranger ตัวนี้ ถ้าเกิด สองพันหนึ่งร้อย Ruby ผมได้ Ranger ตัวนี้เนี่ยผมจะทำการสุ่มวงล้อนี้หนึ่งครั้งเพื่อเติมเงินสนับสนุนวงการเกม Line Rangers อย่างเป็นทางการนะผมทุกคนไม่ว่าจะสุ่มได้กี่ Ruby เนี่ยผมก็จะทำการเติมเงินตามนั้นเลยนะผมทุกคนเรามารอดูกันนะว่าคลิปนี้เราจะได้เสียเงินเท่าไหร่นะครับผมทุกคนอ่ะในคลิปนี้ ขอเลย สองพันหนึ่งร้อย Ruby ต้องมาแล้วนะผมทุกคนเอาวันนี้ผมให้วงการเกมแบบแฟร์ๆเลยผมนับกล่องการันตีด้วยนะเดี๋ยวเราขอทำการใช้การ์ดกาชาเปิดก่อนละกันนะผมทุกคนเห็นการ์ดกาชาเราเหลือน้อยๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะขัดใจนะลูกเสือเมอร์รี่มาเจิมเราตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับผมทุกคนและตามด้วยลีอานักบัลเล่นะไปต่อเลยละกันเปิด โอ้โหอัศวินชั้นต่ำงานเข้าแล้วนะผมทุกคนคือแค่เปิดคลิปมาเนี่ยมันก็เริ่มที่จะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่แล้วนะผมทุกคนแต่ว่าในวันนี้ยังไงเราก็ต้องพิชิตตู้กาชาตู้นี้ให้ได้นะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราก็จะทำการสุ่มครั้งแรกเลยละกันนะว่าเราจะได้ Ranger ตัวนี้มาอยู่ในการครอบครองหรือเปล่านะผมทุกคนแล้วเราจะเสียเงินเท่าไหร่เปิด คาวบอยเจสสิก้ามาก่อนเลยตัวฟรีประจำด่านเปิดต่อไปเลยละกันเปิด โอ้โหบาวตัวตลกที่ผมไม่ผมเปิดได้ทีไรผมไม่ค่อยตลกเลยนะเพราะว่ามันออกบ่อยมากจริงๆในตู้กาชานะผมทุกคนแล้วสามร้อย Ruby แรกของเราก็ทำการปลิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมทุกคนผลประกอบการนี้เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะย่ำแย่มากๆนะเดี๋ยวผมเนี่ยขอทำการออกจากตู้กาชาแล้วก็กดเข้าใหม่เพื่อเป็นการ reset ดวงก่อนละกันนะผมทุกคนแล้วเราก็ทำการลุยต่อเลยละกันนะผมยังเหลืออีก หนึ่งพันแปดร้อย Ruby เป็นงบประมาณของเราในคลิปนี้ถ้าเกิดเกิน สองพันหนึ่งร้อย Ruby ขึ้นไปเนี่ยผมบอกเลยว่าผมจะไม่ทำการเติมเงินให้กับเกมวงการ Line Rangers ไปอีกยาวนานเลยนะผมทุกคนเพราะว่า Ranger ตัวนี้เนี่ยมันเป็น Ranger ที่ไม่สามารถโจมตีทะลุ buff อมตะได้นะผมทุกคนแต่ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะชื่นชอบมันนะเพราะว่ามันมี reset skill แล้ว damage มันเนี่ยเวลาเล่นจริงแม่งโคตรหนักเลยนะผมทุกคนคือมันจ่ายโดนฝั่งตรงข้ามเดียวฝั่งตรงข้ามมีล้มมีร่วงเลยนะเราก็จะต้องเปิดมาอยู่ในการครอบครองให้ได้นะผมทุกคนแต่ว่างบประมาณละจะน้อยเกินไปก็ว่าได้นะอันนี้ทำการลุยต่อเลยละกันครั้งที่สามของเราเปิด เปิดโอ้โหยเอาหน่อยดิเพื่อนให้ก่อนมันกิดกะ เอ้ยก็ในตอนนี้เราได้ Ranger ตัวนี้มาในงบเก้าร้อย Ruby นะครับผมทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยก็ขอทำการเอาวงล้อขึ้นมาก่อนเลยละกันนะในตอนนี้วงล้อของเรามันมาแล้วนะผมทุกคนเรามารอลุ้นกันว่าผมเนี่ยจะสุ่มได้กี่ Ruby นะผมทุกคนไป อ่าก็หวังว่าเราจะได้ไม่เยอะไม่มากนะผมทุกคนในตอนนี้ โอเค โอ้โห ก็คือตอนนี้นะผมทุกคนผมสุ่มได้เก้าร้อยแปดสิบแปด Ruby นะ ได้ทำการเติมเงินจนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนก็คือในตอนนี้นะผมเนี่ยนะมี Ruby มากกว่าเดิมอีกแปดสิบแปด Ruby นะครับผมทุกคนก็คือเปิดกาชาในครั้งนี้ Ruby ไม่ยุบเลยแถมได้ Ruby เพิ่มอีกแปดสิบแปด Ruby นะก็คือเปิดกาชาไปเติมเงินไปนั่นเองนะแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมต้องขอขอบคุณทางด้านวงล้อก่อนเลยละกันนะผมทุกคนที่สุ่มให้ผมได้เพียงแค่เก้าร้อยแปดสิบแปด Ruby เท่านั้นนะถ้าเกิดสุ่มได้ หนึ่งแสน Ruby นะผมบอกเลยว่าเดือนนี้ผมกินมาม่าเพลินแน่นอนนะผมทุกคนแบบว่ากินมาม่าสับกับข้าวคลุกน้ำปลาแล้วก็ตามด้วยไข่ต้มนั่นเองนะผมบอกเลยว่าเราน่าจะกินแบบนั้นจริงๆนะแล้วก็สำหรับใครที่แบบว่าอยากจะเติมเงินในราคาที่ถูกกว่าในเกมอย่างมากทุกแพ็คนะครับผมทุกคนก็คือในตอนนี้ทางเพจ KORNSUS ของเราเนี่ยเปิดรับเติมเงินนะครับผมทุกคนไม่ว่าทางบ้านเนี่ยจะมีแพ็คไหนอยู่ในไอดีเนี่ยก็สามารถทักแชทมาเติมเงินกับทางเพจ KORNSUS ได้เลยนะก็คือในเดือนนี้เนี่ยยอมรับเลยว่ามีแพ็คดีๆมาค่อนข้างเยอะมากนะและผม KORNSUS ก็รูดไปทุกแพ็คเท่าที่เกมจะมีเลยนะผมทุกคนก็บอกเลยว่าผมเนี่ยเป็นผู้สนับสนุนวงการเกมอย่างเป็นทางการและในตอนนี้เกมก็ฉลองครบรอบเก้าปีแล้วนะผมทุกคนแต่ว่าในเดือนนี้เนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันฉลองครบรอบเก้าปีก็จริงนะแต่วงการเกมทำ Ranger ออกมาเบาเกินไปนะผมทุกคนคือมันมี Ranger ตัวหนึ่งที่เก่งมากแต่ว่าผมไม่มีโอกาสได้เอื้อมถึงมันนะก็เป็นทางด้านบาวแชมเปญไม่ใช่บาวแชมเปญนะโคนี่แชมเปญนะผมทุกคนเสียดายมากนะ Ranger ตัวนี้มันเป็น Ranger ที่เกิดมาเพื่อ killer ธาตุมืดนะแต่ว่าผมไม่มีสิทธิ์ได้มันมาอยู่ในการครอบครองนะผมทุกคนเพราะว่าผมเนี่ยนะเลเวลไม่ถึง Ultra นะแล้วต่อให้ผมเนี่ยเลเวลถึง Ultra ไม่ได้แปลว่าผมจะเปิดได้มันนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยก็ไปทำการเช็คของต่อในโหมด พี วี พี เลยละกันนะว่าในตอนนี้ทีมเราเนี่ย จะโหดขนาดไหนนะครับผมทุกคนก็คือ พี วี พี เนี่ยผมไม่ค่อยได้ไต่เลยนะเพราะว่าหลังจากที่มันรีลีกมาเนี่ยคือผมใช้ที่ป้องกันผมเล่นรัวๆเลยนะผมทุกคนแล้วก็ชนะค่อนข้างที่จะบ่อยส่วนมากจะแพ้แต่พวกโปรอย่างเดียวนะผมทุกคนในช่วงนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราก็ทำการเช็คของเลยละกันว่าจะมีทีมไหนเนี่ยที่เป็นคู่ต่อสู้ที่ตึงมือให้กับเราได้บ้างนะผมทุกคนทีมแรกที่เราต้องเจอนะครับก็เป็นทางด้านเลเวล Legend ยี่สิบแปดนะ Ranger meta ทุกตัวเลยนะครับผมทุกคนเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าเช็คของนะทั้งศักยภาพของเขาเนี่ยก็เรียกได้ว่า หนึ่งพันห้าร้อย up up ทุกตัวมันน่าจะเป็นทีมที่ตึงพอสมควรเลยนะครับในเกมนี้เดี๋ยวเราลองดูเลยละกันว่าทีมเราเนี่ยจะสามารถต่อกรกับทีมของเขาได้หรือเปล่านะครับผมทุกคนคือในตอนนี้เนี่ยใครที่เล่นเป็นสองเท่าเนี่ยคือส่วนมากเนี่ยจะเจอบอทโหดสวนกลับมานะผมทุกคนผมแนะนำให้ทางบ้านเนี่ยกดเรียกเองแบบผมก็ได้นะในช่วงนี้นะเพราะว่าบอทมันค่อนข้างที่จะโหดมากจริงๆนะผมทุกคนแนะนำให้เรียกเองไปก่อนในช่วงนี้เดี๋ยวรอดูว่าเกมเนี่ยอัปเดตจะแก้กลับไปเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับผมทุกคนแล้วในเกมนี้อ่าเมื่อผมรู้สึกได้เลยว่าทีมผมเริ่มที่จะชนะขาดลอยแล้วผมขอทำการกดสองเท่าเพื่อจบเกมไวเลยละกันนะครับผมทุกคนก็คือทีมแรกเนี่ยก็ใกล้ที่จะโดนเรายัดเยียดความพ่ายแพ้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับทางด้านเลเวล Legend ยี่สิบแปด นะครับผมทุกคนเกมต่อไปเนี่ยผมขอรูปโปรไฟล์หมาแมว หรือไม่ก็เป็นทีมที่มี Ranger ตัวใหม่เลยละกันนะก็เป็นทางด้านแซลลี่ฟิชเชอร์นะเดี๋ยวรอดูเลยละกันว่าจะมีตึงๆแบบที่เราถามหาหรือเปล่าเอ้ยเกมนี้เลเวล Legend แปดสิบ น่าจะเป็นหนึ่งทีมที่ตึงพอควรเลยนะผมทุกคนเพราะว่าเขาเนี่ยใช้เป็นทางด้านรถไฟลีโอนาร์ดนะผมทุกคนก็คือตัวบินตัวนี้เนี่ยมันบินค่อนข้างที่จะไวมากนะแล้ว Ranger ทีมเขาเนี่ยก็มีศักยภาพค่อนข้างเยอะมากทุกตัวเกมนี้เราไม่มีตัวกันบินแต่ว่าเราจะต้องเน้นการจบเกมไวนะผมทุกคนคือไวเท่าไหร่ก็ได้นะยิ่งไวยิ่งดีนะผมทุกคนเพราะทีมเราเนี่ยมันแพ้ทางตัวบินเป็นอย่างมากแล้วในตอนนี้ทีมเรา damage ภาคพื้นนี่เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะจัดจ้านมากๆนะครับผมทุกคนอีกแป๊บเดียวเนี่ยเลเวล Legend แปดสิบก็น่าจะโดนเรายัดเยียดความพ่ายแพ้ไปนะตัวบินของเขาเนี่ยบินออกมาแล้วก็จริงนะผมทุกคนแต่อีกแป๊บเดียวเนี่ยทีมเราก็น่าจะเอาชนะเขาได้แบบไม่ยากเย็นโอเคอุ้ย Ranger ทีมเขาใช้เทมสวนค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะผมทุกคนแต่ว่าตัวบินเขาเนี่ยตีบ้านทีละสิบ สิบ สิบสามเปอร์เซ็นต์ได้มั้งแต่ว่าเรามีลุ้นที่จะชนะแบบไม่ต้องเสีย item อยู่นะครับผมทุกคนในเกมนี้เฮ้ยต้องเสียหรือเปล่าเสียนะผมทุกคนสำหรับเกมนี้นะอ้าวตอนแรกทีมเราแบบทรงโคตรสวยเลยไปไปมาทีมมันจะโดนยัดเยียดความพ่ายแพ้ได้ไงเกมนี้ผมจะไม่หันกลับไปดูเลือดบ้านโอ้โหสวยจัดนะครับผมทุกคนเลเวล Legend แปดสิบเนี่ยก็โดนเรายัดเยียดความพ่ายแพ้ไปนะครับผมทุกคนตอนแรกคิดว่าเราจะไม่ต้องเสีย item นะแต่กลับต้องเสียอยู่ดีนะครับผมทุกคนแล้วเกมต่อไปที่เราต้องเจอเนี่ยก็เป็นทางด้านเลเวล Legend ยี่สิบเอ็ด โอ้โห ทีมนี้ Ranger เก้าดาว max เก้าตัว รูปโปรไฟล์หมา ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเกมนี้แม่งจะไหวหรือเปล่าแต่ผมขอสู้เต็มที่ละกันนะผมทุกคนคือเกมเนี้ยยอมรับเลยแค่เห็น Ranger ก็รู้ได้แล้วนะผมทุกคนว่าแม่งตึงมือมากนะเกมนี้ผมต้องตั้งใจเล่นให้เต็มที่นะผมทุกคนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดและก็จะไม่โดนเขายัดเยียดความพ่ายแพ้นะอ่าในตอนนี้ Ranger ทีมเราทรงก็พอพอได้นะผมทุกคนคือ Ranger ฝั่งตรงข้ามก็มีอาการตายเกิดขึ้นเหมือนกันอ่าเกมนี้ผมมั่นใจแล้วว่า Ranger ทีมผมชนะผมขอกดสองเท่าเลยละกันนะผมทุกคนเกมนี้เวลาสู้กับเจอกับทีมภาคพื้นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยตึงมือมากนะผมทุกคนตอนนี้ผมขอทำการใช้เทมพัดกลับเพื่อซื้อพื้นที่กับทีมเราก่อนเลยละกันนะอ่ะตอนนี้ผมว่าผมต้องใช้โล่แล้วแหละเพราะว่าไม่งั้นเราประมาทไม่ได้เพราะว่า Ranger เขาเลเวลเขาเกียร์เขาอะไรอย่างเงี้ยผมมีความรู้สึกว่าเขาน่าจะเหนือกว่าเราทุกอย่างนะผมทุกคนแต่ว่าเรามีหัวใจที่เข้มแข็งนะเราทำให้เออคือเรากล้ากดตีกับทีมโปรไฟล์หมาแมวเนี่ยถึงแม้ว่าของเขาจะแลดูโหดกว่าศักยภาพแลดูแน่นกว่าแต่เราก็ยังสามารถเอาชนะทีมเขามาได้นะผมทุกคนเกมนี้เสีย item ไปถึงสองชิ้นนะสุดท้ายที่เราต้องเจอนะครับผมทุกคนก็เป็นทางด้านเลเวล Legend สี่สิบสามนะแล้วทีมนี้ก็มีทางด้านแซลลี่ฟิชเชอร์อยู่ในทีมป้องกันด้วยนะครับผมทุกคนก็คือ Ranger ทีมเขาเนี่ยผมพูดตรงๆเลยนะว่า ตึงกว่าทีมผมทุกอย่างนะครับผมทุกคนไม่ว่าจะเป็นทางด้านเลเวลศักยภาพหรือว่า Ranger นะแต่ว่าในเกมเกมนี้ผมก็ยังมีความเชื่อมั่นอยู่นะผมทุกคนว่าผมจะสามารถเอาชนะทีมของเขาได้นะเดี๋ยวลองดูเลยแล้วกันว่าแซลลี่ฟิชเชอร์เนี่ยเวลาที่อยู่ในทีมป้องกันของไอดีเก่งๆเนี่ยมันจะโหดขนาดไหนนะครับผมทุกคนเดี๋ยวลองเช็คของเลยละกันนะอ่าก็คือผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าอดูบิสของผมเนี่ยจะโดนทางด้านฟิชเชอร์ burst damage เทียวตายหรือเปล่านะในเกมนี้แต่ว่าผมจะพยายามดึงศักยภาพของฟิชเชอร์ฝั่งตรงข้ามออกมาให้ได้มากที่สุดนะผมทุกคน นี่คือผมสังเกตดูนะคือในตอนนี้เนี่ยผมว่าฟิชเชอร์เนี่ยมันมันน่าจะเป็น Ranger ธาตุมืดที่เกิดมาเพื่อ combo กับเจมืดมากกว่านะผมทุกคนเพราะว่าเวลาที่เจมืดสาบปุ๊บใช่ไหมแล้วฟิชเชอร์เนี่ยก็ยิงซ้ำนะผมทุกคนผมมั่นใจนะว่าหินน่าจะแตกแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมทุกคน Ranger ฟิชเชอร์เนี่ยคือผมเนี่ยได้ทำการรีวิวไว้ไว้แล้วนะก็คือผมอัพคลิปลงไปแล้วอย่าลืมไปกดดูละกันนะผมทุกคนผมว่าถ้าเกิดปั้นไปร่างเก้าดาวเนี่ย Ranger ตัวนี้ผมว่า damage ไม่น่าจะน้อยหน้าใครนะผมทุกคนแล้วในเกมนี้ก็ได้รับชัยชนะไป